มาค่ะ ออกกำลังกายกับป้านิดกันค่ะ เช้านี้ อากาศ อึมครึมสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า อาจจะมีฝนนิดนึงนะคะ วอร์มก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ กล้ามเนื้อจะได้ไม่บาดเจ็บ วันนี้ป้านิดจะพาออกกำลังกาย อีก แบบหนึ่งนะคะ ก็คือ ป้านิดไม่ได้เน้นไปที่ รูปร่างนะคะป้านิดจะเน้นไปที่การทำงานของ หัวใจ นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่ง สำคัญ แล้วคลิปต่อไปป้านิดจะ นำเคล็ดลับที่ป้านิด กินอาหาร เพื่อที่จะ ลดไขมัน ของร่างกายนะคะ มามาดูกันว่า ป้านิดทำอย่างไรกินอย่างไร ถึงลด เอวได้ หกนิ้วในแปดเดือนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ มาค่ะพร้อม ยกมือขึ้นนะคะ ประสานกันไว้ด้านบน ทำไปนะคะ เอาเท่าที่ไหว แล้วแล้วแล้วค่อยเพิ่มนะคะ แล้วค่อยเพิ่มขึ้น อาจจะ เซตละสิบ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ก็ว่าไปนะคะ มันจะทำให้หัวใจ ของเราทำงาน ได้ดีขึ้น สูบฉีดโลหิต ดีขึ้นนะคะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ สำหรับ ใครที่ ปวดเข่านะคะ ใครที่บอกว่าปวดเข่า ให้เดินเยอะๆนะคะ ป้านิดเดิน วันละ หนึ่งชั่วโมงขึ้นนะคะ แต่ก่อนปวดเข่า ทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้ว และ ถ้าใคร ปวดสะโพกนะคะ ท่าต่อไปนี้จะช่วยในการแก้ปัญหาปวดสะโพกนะคะ นั่นก็คือท่าสควอตค่ะ ผิดถูกไม่ต้องไปคำนึงนะคะ แต่ว่าให้เราทำเพื่อช่วยในการปวดข้อต่อสะโพก เมื่อก่อนป้านิดปวดข้อต่อสะโพกเหมือนกันนะคะ แต่พอมาทำท่าสควอตอาการปวดมันก็หายไปนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ ป้านิดชอบอ่าท่า อ่า ซูโม่สควอตนะคะ คือกางขาออกให้กว้างนะคะ กวางกางเท้าออกให้กว้าง ไปค่ะ หนึ่ง นับไปค่ะ ห้านาทีอ๋อขอไป สิบครั้ง สิบห้าครั้ง ยี่สิบครั้ง เอาเท่าที่ไหวนะคะ แต่ว่าเริ่มทำแรกๆ ป้านิดบอกเลยว่ามันจะปวดที่ก้นนะคะ แล้วก็ปวดที่ต้นขา แต่ว่าถ้าไม่ไหวก็พักสักวันสองวัน มาทำต่อนะคะ ทำต่อเนื่อง อาการปวดที่สะโพกจะหายไปนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ได้เพื่อความสวยงามอะไรมากมาย ป้านิดไม่ได้เน้น ป้านิดเน้นที่สุขภาพค่ะ อ่า เดี๋ยวคราวหน้าเจอกับป้านิดในคลิปกินอย่างไรป้านิดลดรอบเอวได้หกนิ้ว สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ